โอเคทุกคน ก็คืออีกกรณีหนึ่งนะคะที่พอมีคำเชิญมาปุ๊บ แล้วเรากดตอบรับคำเชิญใช่ไหม อ่ะ เรากดตามวิธีนั้นที่เราบอกไปเลยนะ โอเค เออเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นกรณีเนี้ย เราต้องออกจากแฟมเดิมก่อนนะคะ ก็คือเราจะไปที่ลิงก์ที่เราแนบไว้ให้นะ แล้วก็ใส่บัญชีเราเข้าไปเลย แล้วก็ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะคะ ทำไปเข้าสู่ระบบปุ๊บ เนี่ยเห็นปะมันจะมีเราอยู่ในอีกแฟมหนึ่งอยู่ ก็คือเสร็จแล้วนะ พอมันหน้าเนี่ย เรากดขีดสามขีดตรงนี้ กดเข้าไป แล้วก็กดออกจากกลุ่มครอบครัวเลยนะคะ เออ เราป้อนรหัสก่อน เนี่ยพอป้อนรหัสปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็มายืนยันตรงนี้นะคะ แค่นั้นเลย easy.